เอาละครับวันนี้เรามาซ่อมรถนะครับ เป็นรถ อีซูซุ TFR นะครับ อาการก็คือไฟเลี้ยวติดข้างเดียวนะครับ ลองชมตามคลิปนะครับ เปิดไฟเลี้ยวข้างซ้ายติดปกตินะครับ แต่ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวข้างขวานะครับ มันจะมีเสียง รีเลย์ดังขึ้นมานะครับรีเลย์ทำงานแต่ว่าไฟไม่ติดนะครับ ทีนี้เราก็จะมาถอดนะครับ อันดับแรกเราจะถอดสกรูปิดแตรนะครับ สกรูปิดแตรถอดออกมาหนึ่งตัว จากนั้นเราก็ถอดฝาครอบออกตามคลิปครับ ตามคลิปเลยเราก็มาดูต่อนะครับ หลังจากนั้นเราก็ถอด ซ็อกเก็ตสายไฟออกนะครับ เป็นสายแตรออก จากนั้นเราก็จะถอดสกรู เบอร์ 19 นะครับ เป็นสกรูพวงมาลัยนะครับ ใช้ประแจเบอร์ 19 ขันออกนะครับ พวงมาลัยกรณีที่เรา ถอดแล้วมันแน่นนะครับ ให้เรากระแทก นะครับ ลองดูในคลิปนะครับที่ผมทำนะครับ เราจะกระแทกครับกระแทกซ้ายขวาครับ อย่างในคลิปก็คือผมเคยถอดแล้วก็คือมันถอดง่าย แต่กรณีที่มัน ออกยากเราสามารถกระแทกซ้ายขวาสลับกันนะครับเพื่อให้มันออกจากนั้นเราก็ถอดสกรูปิดแกนพวงมาลัยนะครับ เป็นตัวครอบแกนนะครับ เราก็จะถอดออกทุกตัวเลยนะครับ ก็ตามคลิปนะครับ เราถอดรู้สึกว่ามันจะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ4ตัวครับ เราก็ถอดออกมาให้หมดเลยครับ ครับ เมื่อเราถอดออกหมดแล้วตามคลิปนะครับ เราก็ เก็บไว้นะครับ จากนั้นเราก็ มาถอดสกรู ที่ขันคันโยกของไฟเลี้ยวนะครับ มันจะมีชุดสกรูอยู่2ตัวนะครับ ขันไว้ ก็ตามคลิปครับเราสังเกตดูตามคลิปเลยครับ เมื่อถอดออกสกรู2ตัวเรียบร้อยแล้วก็เราสามารถ ยกชุดไฟเลี้ยว ออกได้ครับ เมื่อยกออกแล้วนะครับ ก็จะมีแผงวงจรนะครับ ซึ่งหน้าสัมผัสของไฟเลี้ยวนะครับ หน้าคอนแทคของไฟเลี้ยวก็จะอยู่ที่ใต้แผงวงจรนะครับ หน้าสัมผัสของสวิตช์ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่แผงวงจร ด้านใต้เลยนะครับ เรามาดูนะครับ มาดูใกล้ๆกันเลยครับ ครับ การที่เราจะซ่อมนะครับ เราก็แค่เตรียมคัตเตอร์ไว้นะครับ หรือไม่ก็กระดาษทรายนะครับ เพื่อขัดหน้าสัมผัสนะครับ เนื่องจากว่าหน้าสัมผัสมันสกปรกนะครับ อาจจะมีคราบเขม่าหรือการเข้าไปติดของเศษฝุ่นนะครับ ทำให้หน้าสัมผัสไม่แตะกันนะครับ หรือไม่อาจจะแตะกันไม่สมบูรณ์นะครับนะครับ ตามคลิปนะครับ เราดูนะครับหน้าสัมผัสมันจะมีอยู่ข้างซ้ายข้างขวานะครับ แล้วก็แต่ละชุดมันจะมีบนล่างนะครับ หน้าสัมผัส แล้วก็แค่ขูดนะครับ ขูดหน้าสัมผัส ที่อยู่ที่ปุ่มนะครับ แต่ละปุ่มให้สะอาดนะครับ อาจจะถูด้วยกระดาษทรายหรือ ขูดด้วยคัตเตอร์นะครับ ก็เรามาดูนะครับ เรามาดูการทดสอบนะครับ ก่อนที่เราจะขูดนะครับ ไฟเลี้ยวข้างซ้ายติดนะครับ ไฟเลี้ยวข้างขวา ถ้าเรากดดีๆมันจะติดนะครับ แต่ถ้าเราใช้คันโยก ของมันนะครับ มันจะไม่ติดนะครับ มันจะติดบ้างไม่ติดบ้างก็คือมัน จะไม่ค่อย ติดเหมือนปกตินะครับ ส่วนมากแล้วจะไม่ติดนะครับ นี่คือสาเหตุนะครับ ที่มันทำให้มันไม่ติดนะครับ ก็คือเกิดจากคราบนะครับ ทีนี้เราจะมาขูดนะครับ จะมาขูด ด้วยคัตเตอร์นะครับ ตามคลิปครับ เมื่อเราขูด แต่ละปุ่มนะครับ แต่ละหน้าสัมผัสเรียบร้อยแล้วเราก็ มาทดสอบ ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะใส่กลับตามเดิม เราควรที่จะทดสอบให้แน่ใจก่อนนะครับ ว่ามันใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ทดสอบตรวจดูความสะอาดของหน้าสัมผัสให้ดีด้วยนะครับ อย่าพยายามอย่าให้มีคราบหรือ เศษฝุ่นนะครับ มีฝุ่นเข้าไปนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ทดสอบนะครับ โยกไปโยกคันโยกไปมานะครับ ก็รู้สึกว่าใช้ได้นะครับ เนื่องจากว่า ผมได้ลองแล้วมันปกติ ผมก็เลยจะประกอบเลยนะครับ ผมประกอบเลยนะครับ ตามคลิป ครับก็เมื่อประกอบขันสกรูเสร็จนะครับ เราก็มาดูกันอีกทีนะครับว่า ใช้ได้ไหมครับ เราจะโยกให้ดูนะครับ ข้างซ้ายติดแล้ว ปกติเขาก็ไม่ได้เสียอยู่นะครับเขาก็ใช้ได้อยู่แต่ในข้างขวาที่เสียนะครับโยกแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับสรุปก็คือไฟซ้ายก็ติดแล้วก็ไฟขวาก็ติดครับไฟเลี้ยวติดทั้งคู่แล้วนะครับครับหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับ ทีนี้เราก็ประกอบกลับตามเดิมได้แล้วนะครับ มันไม่ได้ยากอะไรนะครับ การซ่อมไฟเลี้ยว ของรถ อีซูซุ TFR นะครับ ท่านสามารถทำได้นะครับ ง่ายๆเลยครับ ไม่ได้ยากเลยครับ สามารถทำเองได้โดยไม่ต้องจ้างช่างนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ